พวกเราขณะที่ฟังอาจารย์แสดงธรรมนี้ไปเรื่อยๆนะ พวกเรามีหน้าที่แค่เกาะเสียงนี้ ยังเข้าไปข้างในเกาะอยู่กับเสียง เกาะไปกับเสียงเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่า เสียงนี้มันดังอยู่ข้างในลึกๆ ข้างในจิตของเราลึกๆเลย แล้วเราก็กำลังรู้ลึกๆอยู่กับเสียงนี้ เกาะเสียงตามไปเลยเข้าใจไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเกิดความรู้ขึ้นมา ว่ามันไม่ใช่เราจริงๆด้วย ไอ้เสียงนี้มันเป็นเพียงอาการเฉยๆ แล้วที่รู้เนี่ยที่กำลังรู้อยู่ที่เราว่ากำลังรู้อยู่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ เราก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้าที่รู้อยู่นี้มันก็รู้ของมันเอง เราจะเริ่มเห็นความจริงว่าเฮ้ย เอ้าถ้าที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเอง ไม่ต้องตั้งใจรู้นะ มันไม่ต้องตั้งใจรู้ไม่ต้องตั้งใจได้ยินเสียง สังเกตดีๆมันได้ยินของมันเองมันได้กลิ่นของมันเองเดินเดินอยู่กลิ่นมากระทบปุ๊บมันได้กลิ่นของมันเอง มันสัมผัสถึงรสชาติได้ด้วยตัวของมันเอง มันสัมผัสถึงความเย็นความร้อนได้ด้วยธรรมชาติของมันเอง มันสัมผัสถึงการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายทางหน้าต่างเนี่ยมันรับรู้ได้ด้วยธรรมชาติของมันเอง แล้วพอพวกเราเริ่มสังเกตแค่สังเกตเห็นมันว่ามันรู้เองเฮ้ยมันพูดเองมันนึกเองมันมีอารมณ์พอใจไม่พอใจของมันเอง อ้าว แล้วเราอยู่ไหน ไอ้ตรงนี้ให้จิตเขาตอบเองนะเราถามลงไปเอ้า เฮ้ยยังมันรู้เอง เอ้าแล้วเราอยู่ไหน ไม่ต้องอยากได้คำตอบ เราแค่สังเกตแล้วก็ถามลงไปเอ้า เฮ้ยมันรู้เองจริงหรือเปล่าพิสูจน์ดู